หลวงปู่ใหญ่มักสอนว่า ความทุกข์ที่มนุษย์ต้องเผชิญนั้นไม่ได้เกิดจากโลกภายนอก แต่เกิดจากใจที่ไม่รู้เท่าทันตัวเอง ใจที่อ่อนไหวง่ายย่อมแพ้ง่าย ใจที่เข้มแข็งย่อมชนะได้ทุกสถานการณ์ ท่านกล่าวว่า แพ้ใจตัวเองคือแพ้ทุกอย่าง เพราะใจคือศูนย์กลางของชีวิต ถ้าใจแพ้ ความคิดแพ้ อารมณ์แพ้ กิเลสก็เหมือนแพ้ทั้งโลก แม้ไม่มีใครมาทำร้าย ก็ทุกข์เพราะใจทำร้ายตัวเอง แต่ถ้าชนะใจตัวเองได้ ต่อให้โลกโหมกระหน่ำ ใจก็ยังยืนหยัดได้อย่างมั่นคง หลวงปู่ใหญ่สอนว่า ความคิดไม่ใช่ความจริง อารมณ์ไม่ใช่ตัวเรา แต่ใจดันไปเชื่อความคิด ไปเป็นอารมณ์ จนทำให้แบกภาระที่ไม่จำเป็นมากมาย ท่านเน้นว่าต้องฝึกให้ใจรู้ว่ากำลังคิด รู้ว่ากำลังโกรธ รู้ว่ากำลังเสียใจ การรู้ทันเช่นนี้ คือก้าวแรกของการชนะใจตัวเอง เพราะใจที่รู้ทันย่อมหยุด ไม่วิ่งตามอารมณ์ที่เกิดขึ้น หลวงปู่ใหญ่อธิบายว่า คนส่วนใหญ่ทุกข์เพราะใจอยาก อยากให้เขาเป็นดั่งใจ อยากให้เหตุการณ์เป็นตามใจ อยากให้ชีวิตไม่มีอุปสรรค แต่โลกไม่เคยทำตามใจใคร เมื่อใจอยากเกินไปก็ผิดหวังมาก ผิดหวังมากก็ทุกข์มาก จึงต้องรู้จักวางความอยากเพื่อชนะใจตนเอง ท่านสอนว่าให้รู้ความอยาก อย่าไปเป็นความอยาก นี่คือหลักสำคัญของการฝึกใจ เมื่อเห็นความอยากเป็นเพียงอารมณ์หนึ่งที่เกิดขึ้น แต่ไม่ใช่ตัวเรา ใจจะค่อยๆปล่อยวางได้เอง หลวงปู่ใหญ่สอนอีกว่า หากใจยังเป็นทาสกิเลส ชีวิตก็เหมือนเรือลอยน้ำเชี่ยว ถูกคลื่นซัดไปมาไม่มีจุดยืน แต่ถ้าฝึกสติให้มั่น ใจจะเป็นดั่งหินผาที่ต่อให้ลมแรงคลื่นแรงก็ไม่หวั่นไหว ท่านว่า ใจที่ชนะคือใจที่ตั้งมั่น ใจที่ตั้งมั่นคือใจที่มีสติรู้ทันตนเองในทุกขณะที่ความคิดผุดขึ้น ในขณะที่อารมณ์แรงขึ้น ในขณะที่คำพูดของผู้อื่นเข้ามากระทบ หลวงปู่ใหญ่เตือนว่า คำพูดของคนอื่นทำร้ายเราได้เพียงครั้งเดียว แต่ความคิดของเราเองสามารถทำร้ายเราได้ทั้งวัน ดังนั้น อย่าไปกลัวคำคน แต่จงระวังความคิดที่เกิดในใจตนเองให้มาก เพราะความคิดคือประตูของทั้งความสุขและความทุกข์ ท่านสอนว่า คิดได้ แต่ต้องรู้ทันไม่ให้ความคิดลากใจไปคิด คิดดีใจดี คิดร้ายใจร้าย เพราะใจที่ถูกความคิดครอบงำคือใจที่แพ้ แต่ใจที่เห็นว่าคิดคือคิด รู้ว่าเป็นเพียงปรากฏการณ์ตามเหตุปัจจัย คือใจที่เริ่มชนะแล้ว หลวงปู่ใหญ่กล่าวว่า การเอาชนะใจตัวเองไม่ได้หมายถึงการกดข่มอารมณ์ แต่หมายถึงการมองเห็นอารมณ์ตามจริง ไม่ใช่ผลักไส ไม่ใช่หลบหนี แต่เฝ้าดูให้ชัดจนมันอ่อนกำลังลงเอง เหมือนผู้ใหญ่ที่เพียงแค่ยืนดูเด็กดื้อ เด็กก็หยุดดื้อไปเอง เพราะไม่มีคนตามใจ ท่านยังเตือนว่า อย่าคิดว่าปัญหาคือสิ่งเลวร้าย เพราะปัญหาคือครูที่ดีมาก ครูที่สอนให้ใจเติบโตแข็งแรง และรู้จักปล่อยวาง ใจที่ชนะปัญหาคือใจที่ชนะตัวเอง ท่านบอกว่า คนที่ชนะใจตนเองได้ จะไม่หวั่นไหวกับความเปลี่ยนแปลงของโลก ไม่หวั่นไหวกับคำนินทา ไม่หวั่นไหวกับคำชม เพราะรู้ว่าเหตุการณ์เหล่านี้เป็นเพียงคลื่นบนผิวน้ำ ใจที่มั่นคงไม่ใช่น้ำที่ไหลตามคลื่น หลวงปู่ใหญ่ยังสอนว่า อย่าให้เรื่องเล็กๆทำลายใจใหญ่ๆ อย่าให้ความคิดชั่ววูบทำลายชีวิตทั้งชีวิต เพราะหลายครั้งที่สิ่งที่เราคิดดูเหมือนใหญ่โตในตอนนั้น แต่เมื่อผ่านไปกลับเป็นเรื่องเล็กน้อย ท่านกล่าวว่า ใจที่แพ้คือใจที่ขยายปัญหาใหญ่กว่าเหตุ ใจที่ชนะคือใจที่ทำเรื่องใหญ่ให้เล็กลง หลวงปู่ใหญ่พูดเสมอว่า คนที่แพ้ใจตัวเองจะตกอยู่ในวังวนความคิดไม่รู้จักจบ คิดวนคิดเวียนจนจิตใจมืดมน แต่คนที่ชนะใจตัวเองจะรู้จักหยุดความคิด รู้จักปล่อย รู้จักวาง รู้จักเห็นว่าความคิดเป็นเพียงเมฆลอยผ่าน ไม่ใช่ท้องฟ้าทั้งหมด ความทุกข์เป็นเพียงลมพัดมา ไม่ใช่ลมหายใจของชีวิต หลวงปู่ใหญ่มักสอนให้ลูกศิษย์ฝึกใจทุกวัน แม้เพียงวันละเล็กน้อย การฝึกใจเหมือนการตัดหญ้าในใจ ต้องทำเรื่อยๆ เพราะกิเลสเหมือนหญ้าขึ้นง่ายและขึ้นเร็ว ถ้าไม่ฝึกสติทุกวัน กิเลสจะโตเร็วกว่าใจ ใจที่ไม่ฝึกสติจะอ่อนแรงและแพ้อารมณ์ง่าย แต่ใจที่ฝึกสติบ่อยๆ จะเข้มแข็งขึ้น และชนะอารมณ์ได้ในที่สุด หลวงปู่ใหญ่ยังกล่าวว่า ชนะคนอื่นไม่ยาก แต่ชนะใจตัวเองนั้นยากที่สุด เพราะเป็นชัยชนะที่คุ้มค่าที่สุด เพราะเมื่อชนะใจตนเองได้ ไม่มีอะไรในโลกนี้ทำให้เราทุกข์ได้ง่าย โดนด่าไม่ทุกข์ โดนนินทาไม่หวั่นไหว ผิดหวังไม่ล้ม และล้มเหลวก็ไม่จม เพราะใจมั่นคงเหมือนภูเขาใหญ่ ท่านเตือนว่า อย่าปล่อยใจให้เดินโดยไม่มีสติ เพราะใจที่ไม่มีสติ เหมือนคนหลงป่ามืด เดินไปทางไหนก็ชนต้นไม้ไปหมด แต่ถ้ามีสติ เดินในป่าเดียวกันก็ไม่ทุกข์ เพราะเห็นทาง เห็นอุปสรรค และรู้ว่าจะก้าวอย่างไร หลวงปู่ใหญ่สรุปว่า แพ้ใจตัวเองคือแพ้ทุกอย่าง ชนะใจตัวเองคือชนะโลกทั้งใบ ชีวิตดีหรือร้ายไม่ได้ขึ้นกับโลก แต่ขึ้นกับใจที่เราถือไว้ ถ้าใจดีโลกก็สว่าง ถ้าใจหม่นโลกก็มืด ดังนั้นฝึกชนะใจตนเองเถิด เพราะนั่นคือจุดเริ่มต้นของการพ้นทุกข์อย่างแท้จริง หลวงปู่ใหญ่ยังสอนลูกหลานต่อว่า ใจที่ชนะไม่ใช่ใจที่ไม่มีปัญหา แต่คือใจที่รู้จักวางปัญหาลงอย่างถูกต้อง คนทั่วไปมักคิดว่า ความสงบคือการไม่มีเรื่องให้คิด แต่หลวงปู่ใหญ่บอกว่า ความสงบที่แท้คือการไม่ถูกเรื่องที่คิดทำร้ายใจต่างหาก คนที่ไม่รู้เท่าทันความคิด แม้เรื่องเล็กน้อยก็กลายเป็นภาระใหญ่โต แต่คนที่รู้เท่าทันความคิด แม้เรื่องใหญ่ก็กลายเป็นเรื่องเล็กได้ เพราะใจไม่เอาไปแบก ท่านบอกว่า เราไม่มีหน้าที่ควบคุมโลก แต่มีหน้าที่ควบคุมใจของตนเอง ความวุ่นวายภายนอกหยุดไม่ได้ แต่ความวุ่นวายในใจหยุดได้ ถ้าฝึกหยุดเป็น หลวงปู่ใหญ่มักสอนให้รู้จักคำว่าพอ เพราะคำว่าพอคือปราการแรกของใจสงบ ใจที่ไม่รู้จักพอจะวิ่งตามความอยากไปเรื่อยๆ เหมือนคนวิ่งไล่เงาของตัวเอง ยิ่งวิ่งก็ยิ่งเหนื่อย แต่ก็ไม่เคยจับได้ เพราะความอยากไม่มีที่สิ้นสุด ท่านสอนว่า ความอยากนั้นไม่ผิด แต่ความหลงอยากต่างหากที่ทำให้ชีวิตทุกข์ เพราะคนที่อยากแบบมีสติจะรู้ลิมิตของตัวเอง รู้ว่าอะไรควรไม่ควรทำ แต่คนที่อยากแบบไม่รู้ตัวก็จะสร้างกรรม สร้างปัญหา และสร้างความเสียใจให้กับตนเองอย่างไม่รู้จบ หลวงปู่ใหญ่เตือนว่า ใจที่พ่ายแพ้คือใจที่ปล่อยกิเลสเข้ามาบงการ แต่ใจที่ชนะคือใจที่ปล่อยให้สติเป็นผู้นำ กิเลสเหมือนโจร สติคือผู้รักษา โจรเก่งแค่ไหนก็สู้ผู้รักษาที่ไม่หลับไม่นอนได้ ท่านกล่าวว่า คนที่มีสติ แม้กิเลสเกิดขึ้นก็รู้ทัน ไม่ปล่อยให้ลาม เหมือนไฟที่เริ่มลุกเพียงเล็กน้อย ก็รีบดับก่อนจะไหม้ทั้งป่า สติจึงต้องฝึกอย่างสม่ำเสมอ เพราะสติที่ไม่ฝึกก็เหมือนดาบที่ไม่ลับคม เวลาจำเป็นใช้ก็ใช้ไม่ได้ ใจที่ไม่ฝึกก็เหมือนบ้านที่ไม่มีประตู โจรคือกิเลสจะเข้ามาเมื่อไหร่ก็ได้ คนที่ชนะใจตนเองได้ไม่ใช่คนที่ไม่มีอารมณ์ แต่คือคนที่ไม่ถูกอารมณ์ลากไป คนที่โกรธแต่ไม่ตามโกรธ คนนั้นคือผู้ชนะ คนที่ทุกข์แต่ไม่ตามทุกข์ คนนั้นคือผู้มีปัญญา เพราะรู้ว่าทุกข์ก็เป็นเพียงสภาพธรรมชาติที่เกิดขึ้นแล้วดับไป เหมือนเมฆบนท้องฟ้า ไม่ใช่ตัวเราที่แท้จริง หลวงปู่ใหญ่สอนว่า การชนะใจตนเองต้องเริ่มจากการยอมรับใจตนเองก่อน ต้องยอมรับว่า บางวันใจดี บางวันใจร้าย บางวันใจสงบ บางวันใจฟุ้ง บางวันมีสติ บางวันเผลอ หลวงปู่กล่าวว่า คนที่ไม่ยอมรับใจตัวเอง คือคนที่ไม่มีวันชนะใจตัวเอง เพราะเขาไม่เคยเห็นใจตามจริง แต่เอาความคาดหวังไปกดทับใจ จนยิ่งทำให้ใจทุกข์มากขึ้น ท่านสอนว่าการปฏิบัติธรรมคือการรู้ทัน ไม่ใช่การเกลียดอารมณ์ ไม่ใช่การกดข่มความคิด แต่เป็นการยอมรับตามจริง แล้วค่อยๆ ลดกำลังของมันลงด้วยสติ หลวงปู่ใหญ่มักเตือนศิษย์ที่กำลังเหนื่อยว่า ความทุกข์ไม่ได้เข้ามาเพื่อทำร้ายใคร แต่เข้ามาเพื่อให้เรารู้ว่า ส่วนไหนของใจยังไม่แข็งแรง ส่วนไหนยังต้องฝึก ส่วนไหนยังต้องปล่อยวาง ท่านกล่าวว่า ความทุกข์คือครูที่สอนเก่งที่สุดและเข้มงวดที่สุด ถ้าเราฟังมันเราจะเติบโตอย่างรวดเร็ว แต่ถ้าเราโกรธมัน เราก็จะเจอมันซ้ำแล้วซ้ำอีก จนกว่าเราจะเรียนรู้ สิ่งที่ควรรู้ หลวงปู่ใหญ่สอนต่อว่า คนที่แพ้ใจตนเองจะหาข้ออ้างให้ความทุกข์ แต่คนที่ชนะใจตนเองจะหาปัญญาจากความทุกข์ คนที่แพ้ใจจะมองทุกปัญหาเป็นศัตรู แต่คนที่ชนะใจจะมองทุกปัญหาเป็นโอกาสในการรู้จักตนเองมากขึ้น ท่านบอกว่า อย่าหนีทุกข์ แต่จงเรียนรู้ทุกข์ เพราะเมื่อรู้เท่าทันทุกข์ ทุกข์ก็สลายไปเอง เหมือนสิ่งที่เราเคยกลัวจนไม่กล้ามองหน้า แต่พอหันไปมองจริง ๆ กลับพบว่ามันไม่ได้ใหญ่โตอย่างที่จินตนาการไว้ ใจที่คิดเกินความจริงคือใจที่แพ้ ใจที่เห็นตามจริงคือใจที่ชนะ หลวงปู่ใหญ่ยังกล่าวว่า การชนะใจตนเองไม่ใช่เรื่องของวันสองวัน แต่คือการเดินทางทั้งชีวิต เหมือนน้ำที่ค่อยๆ หยดลงบนหิน แม้หยดเล็กแต่หยดสม่ำเสมอ สุดท้ายก็เจาะหินได้ ใจที่ฝึกวันละนิดแต่ฝึกเรื่อยๆ ย่อมแกร่งกว่าใจที่ฝึกหนักเพียงชั่วคราวแต่หยุดไป หลวงปู่ใหญ่มักสอนว่า ความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การได้ทุกอย่างตามใจ แต่คือการที่ใจไม่ทุกข์เมื่อไม่ได้ตามใจ ชีวิตไม่จำเป็นต้องเป็นดั่งที่หวังทุกอย่าง แต่ใจต้องรู้จักวางเมื่อไม่เป็นดั่งหวัง นี่คือหัวใจของผู้ชนะใจตนเอง หลวงปู่สอนว่า โลกภายนอกนั้นกว้างใหญ่ แต่โลกภายในยิ่งใหญ่กว่า เพราะโลกภายนอกเราควบคุมไม่ได้ แต่โลกภายในเราบริหารได้ ถ้าใจดี โลกก็ยาก ถ้าใจร้าย โลกก็หนัก ดังนั้นจงฝึกชนะใจตนเองให้ได้ เพราะเมื่อชนะใจตนเองแล้ว ไม่มีอะไรในโลกนี้เอาชนะเราได้อีกต่อไป และนี่คือชัยชนะที่แท้จริง ที่หลวงปู่ใหญ่ต้องการมอบให้ลูกศิษย์ทุกคน ผ่านคำสอนอันลึกซึ้งที่ไม่เคยเสื่อมคลาย